สำหรับบทที่ 1 จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยข้อมูลทางการตลาดครับในบทนี้ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ว่าการตลาดในยุคปัจจุบันจำเป็นจะต้องมีการใช้ข้อมูล เพื่อการตัดสินใจและการวางแผนนะครับ เมื่อการขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเป็นแนวทางการดำเนินธุรกิจยุคใหม่ จำเป็นจะต้องสร้างผลิตภัณฑ์ และรวมถึงการออกแบบประสบการณ์ของลูกค้าที่เราเรียกว่า user experience ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งต้องใช้ข้อมูลทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นผู้ประกอบการและนักการตลาดยุคใหม่ ควรให้ความสำคัญและนำข้อมูลมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจ ฉะนั้นนิยามของคำว่า Data Driven Marketing คืออะไรนะครับ ก็คือการทำการตลาดที่นำข้อมูลมาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผ่านการเก็บข้อมูลจากผู้บริโภค แล้วจึงนำมาวิเคราะห์เจาะลึกเพื่อหาข้อมูล ทางด้านพฤติกรรมและสถิติที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคโดยตรง เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภค กระบวนการคิดและการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้า ตัวอย่างจากสถิติเนี่ยพบว่า 40% ขององค์กรระดับโลกนะครับมีการใช้ข้อมูลในการขับเคลื่อนธุรกิจเป็นหลัก และอีก 64% ของนักการตลาดยังใช้ข้อมูลเพื่อค้นหาประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ในการจัดทำแคมเปญการตลาดในแต่ละครั้งอีกด้วย ฉะนั้นตัวอย่างการใช้ Data Driven Marketing เนี่ยก็จะขอยกตัวอย่างดังนี้นะครับ เครื่องมือแรกที่เราเรียกใช้ก็คือ A/B Testing คือการทดสอบเพื่อวัดผลลัพธ์ทางการตลาด ผ่านการสร้างชิ้นงานที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน 2 ชิ้น แต่รูปแบบการทำโฆษณาไปจนถึงการกำหนดกลุ่มเป้าหมายเพื่อทดสอบว่าชิ้นงานไหนมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน จากนั้นจึงจะทำการเก็บข้อมูลเพื่อปรับใช้ในการตลาดต่อไปนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นการใช้ Customer Journey Mapping เพื่อการทราบขั้นตอนการสำรวจและการวิเคราะห์ประสบการณ์ของลูกค้าที่มีต่อสินค้า ตั้งแต่การพบเจอสินค้าไปจนถึงกระบวนการตัดสินใจซื้อสินค้า ซึ่งการมีข้อมูลของลูกค้าจะทำให้การวางแผน Customer Journey ได้ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น เป็นการเพิ่มโอกาสการตัดสินใจซื้อได้มากขึ้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเว็บไซต์ Personalization คือการนำข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้าที่มีต่อเว็บไซต์ มาปรับปรุงการออกแบบ ให้ตรงตามพฤติกรรมของลูกค้ามากที่สุด เช่น หากเราทราบว่าลูกค้าคลิกสินค้าประเภทไหนบ่อย ก็ปรับตำแหน่งสินค้านั้นให้พบเห็นได้ง่ายมากขึ้น เพื่อความสะดวกของลูกค้าและเพิ่มโอกาสในการปิดการขาย อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ Focus on Micro Moment นะครับ เป็นการให้ความสำคัญกับช่วงเวลาเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของลูกค้า เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาปรับใช้ในการตลาด เช่นการเลือกทานอาหารกลางวัน Micro Moment ก็คือการเลือกสถานที่ทานข้าว เมนูอาหารหรือผู้ร่วมทาน สิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนลูกค้าจะตัดสินใจเลือกซื้อ ฉะนั้นถ้าเราทราบเราก็สามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวของลูกค้า และเพิ่มโอกาสในการปิดการขายได้ นะครับ ปัจจุบันเราเรียกการนำเสนอกับความเป็นอัตลักษณ์ของลูกค้ามากยิ่งขึ้น ที่เราเรียกว่า Hyper Personalization คือการทำการตลาดที่พัฒนาจากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ บุคลิกหรือรสนิยมเฉพาะบุคคล ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด เจาะลึกถึงความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า ฉะนั้นเราไม่ใช่แค่รู้ว่าลูกค้าชอบหรือไม่ชอบอะไร แต่การทำการตลาดแบบนี้ เราจะได้รู้ว่าลูกค้าชอบและชอบเนี่ยด้วยปัจจัยอะไรที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้านั้นนะครับ เช่นลูกค้าบางคนชอบสินค้าลดราคา หรือลูกค้าบางคนชอบสินค้าที่มีแบบ limited edition นะครับ ฉะนั้น 5 เหตุผลที่ควรที่จะนำเอาตัว Data Driven Marketing มาใช้นะครับ ก็จะสรุปให้ผู้เรียนได้ทราบว่าทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลทางการตลาดเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจ เหตุผลแรกก็คือ 1 Data เนี่ยจะช่วยให้การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้นะครับ จากสถิติพบว่านักการตลาดถึง 76% ตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์บนพื้นฐานของข้อมูลตัวเอง และยิ่งมีข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ การตัดสินใจก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นนะครับ ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถในการตัดสินใจด้วยข้อมูลมากขึ้น และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ก็จำเป็นต่อการที่เราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลโดยละเอียด ตั้งแต่พฤติกรรมการใช้งานของผู้บริโภค ไปจนถึงกระบวนการขาย การรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้า การจัดเรียงข้อมูลอย่างเป็นระบบ และวิเคราะห์หาจุดเชื่อมโยงระหว่างข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึก และทำความเข้าใจกับข้อมูลนั้น จนเกิดเป็นความรู้และนำไปสู่การพัฒนากลยุทธ์ที่แม่นยำได้ ฉะนั้นตัวอย่างเช่น เราอาจจะใช้ Descriptive Analytics เพื่อการวิเคราะห์ เพื่อหาคำอธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัท เป็นการบรรยายในภาพกว้าง เพื่อให้เห็นความเข้าใจสถานการณ์โดยรวมก่อนวางกลยุทธ์ทางการตลาด หรือใช้ Diagnosis Analytics เป็นการวินิจฉัยว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ มีสาเหตุมาจากอะไร เพื่อให้เห็นที่มาที่ไปก่อนที่จะหาวิธีการแก้ไขของสาเหตุนั้น หรืออาจจะใช้ Predictive Analytics การวิเคราะห์ถึงอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นกับบริษัท โดยเน้นไปที่การคาดการณ์แนวโน้มผ่านข้อมูลและสถิติ เพื่อหาความเป็นไปได้นะครับ และเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ในอนาคต หรืออาจจะใช้ Prescriptive Analytics เป็นการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายหลังจากเข้าใจสถานการณ์แล้ว หลังจากทราบแล้วก็คาดการณ์อนาคตแล้ว ลำดับต่อมาคือการหาสิ่งที่ต้องทำหรือวิธีการในการดำเนินการเพื่อแก้ไขและรับมือกับเหตุการณ์ในอนาคตนะครับนั่นคือเหตุผลแรก 2. ตัว Data เนี่ยจะช่วยให้เรารู้จักและเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับการเก็บข้อมูลทำให้นักการตลาดเข้าใจถึงพฤติกรรมเชิงลึกของผู้บริโภคได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำธุรกิจ ตั้งแต่การเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายให้กลายเป็นลูกค้า หรือการทำให้ลูกค้ากลายเป็นลูกค้าประจำโดยข้อมูลที่มานะครับนำเอามาใช้ในการทำความเข้าใจลูกค้า โดยมากก็มาจากข้อมูลด้านประชากรศาสตร์ที่เราเก็บเพศ อายุนะครับหรือพฤติกรรมการใช้งานสื่อที่เก็บข้อมูลผ่านเครื่องมืออย่าง Social Listening Tools ฉะนั้นการใช้เครื่องมือเหล่านี้จะทำให้เราเก็บข้อมูลและวิเคราะห์พฤติกรรม ให้ความสำคัญกับโมเมนต์ต่างๆของลูกค้า หรือรายละเอียดการตัดสินใจยิบย่อยของลูกค้าได้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวสะท้อนพฤติกรรมที่ซ่อนอยู่ในการตัดสินใจนะครับทำให้นักการตลาดเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น และ 3 เพิ่มความคุ้มค่าของผลตอบแทนในการลงทุนนะครับ เมื่อเราลงทุนไปเก็บข้อมูลผ่านเครื่องมือต่างๆ ผ่านช่องทางต่างๆ นักการตลาดนะครับสามารถเพิ่มผลตอบแทนในการลงทุนหรือที่เราเรียกว่า ROI ได้ โดยการนำข้อมูลมาปรับใช้กับแคมเปญต่างๆ ที่เราจะใช้กับลูกค้า การทำโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook Google AdWords เนื่องจากการทำการตลาดประเภทนี้จำเป็นต้องใช้เม็ดเงินในการทดสอบความแม่นยำของแคมเปญเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นนักการตลาดถ้าหากเข้าใจกลุ่มเป้าหมายทั้งด้านพฤติกรรมการใช้ชีวิต การตัดสินใจเลือกคำเพื่อค้นหา ปกติเวลาลูกค้าจะค้นหาลูกค้าก็จะใส่ป้อน keyword ลงไป จนถึงจิตวิทยาในการเลือกกดคลิกโฆษณา สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีการลงทุนและทำแคมเปญโฆษณาลงไป แล้วเกิดมีความแม่นยำ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจากการลองผิดลองถูกได้นะครับ จากสถิติพบว่าการใช้ Data Driven Marketing ในการทำแคมเปญเนี่ยช่วยเพิ่ม ROI ได้มากถึง 5-8 เท่าเลยทีเดียว สะท้อนให้เห็นว่าข้อมูลช่วยเพิ่มความคุ้มค่าในการลงทุนได้อย่างถูกต้อง 4. ตัวข้อมูลจะช่วยให้การพัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้น หนึ่งในความผิดพลาดของผู้ประกอบการก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไม่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าทำให้ผู้ประกอบการหลายรายนะครับล้มพับไปตั้งแต่ตอนตั้งบริษัทในปีแรก แต่ปัญหานี้สามารถแก้ได้ผ่านการนำข้อมูลมาปรับใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยข้อมูลที่นำมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับผ่านการเก็บข้อมูลแบบสอบถามโดยตรง เช่น Feedback หรือสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าว่าสินค้าประเภทไหนที่มีอัตราการซื้อซ้ำน้อย จนไปถึงการใช้ Social Listening Tools นะครับเพื่อสำรวจสิ่งที่ลูกค้าพูดถึงผลิตภัณฑ์บนโลกออนไลน์ แล้วจึงนำมาปรับปรุงและพัฒนาสินค้าให้ดีมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนะครับเหตุผลสุดท้ายที่ เน้นย้ำให้เห็นว่าการใช้ข้อมูลในการทำการตลาดมีความสัมพันธ์ก็คือการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์และลูกค้า Data Driven Marketing นะครับจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้า ผ่านการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ รักษาสิ่งที่ลูกค้าถูกใจ และปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ลูกค้าไม่ชอบนะครับช่วยเพิ่มความพึงพอใจและสร้างทัศนคติที่ดีให้กับลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ของบริษัท ฉะนั้น ข้อมูลยังช่วยรักษาฐานลูกค้าเก่า ผ่านการทำโฆษณาแบบ retargeting นะครับ ทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าและบริการของเราซ้ำอีก ฉะนั้นการทำโฆษณาแบบใหม่นะครับจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลและเข้าใจในกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น เพื่อลดต้นทุนการทำโฆษณาและรักษาความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับลูกค้าได้อย่างตรงกลุ่มเป้าหมาย ฉะนั้นในบทนี้ผู้เรียนก็จะได้ทราบเกี่ยวกับการใช้ข้อมูล ในการทำการตลาดเพื่อการวางแผนธุรกิจนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรจากตัวอย่างที่ได้ยกไป รวมถึงได้สรุปถึง 5 เหตุผลของการนำข้อมูลมาประยุกต์ใช้ในการทำการตลาดยุคปัจจุบันนะครับ เพราะเป็นการทำการตลาดในยุคแห่งอนาคต การพัฒนาธุรกิจให้เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภค ในแง่มุมต่างๆ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำการตลาด การพัฒนาสินค้า และสุดท้ายก็คือการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคไว้ได้ ฉะนั้นผู้เรียนมาถึงจุดนี้นะครับก็ได้เข้าใจรายละเอียดมากขึ้น อย่าลืมกลับไปทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนด้วย และพบกันในบทที่ 2 บทถัดไปนะครับ สวัสดีครับ